สวัสดีนะทุกคนครับพอดีเจอช่องนะครับเนี่ยครับ ไม่ค่อยมีช่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันตันหมดครับเนี่ย สภาพไม้ ก็ อันที่มีช่องแบบนะครับเดี๋ยวลองยอดดูนะครับ หมาเห่าด้วย รู้สึกว่าจะมี ลูกคอกมีฝูงนึงนะครับอยู่ตรงนู้น แต่ว่าผมว่ามันไม่น่าจะกัดอ่ะ น่าคนน่าจะตกมาเยอะลูกคอกอ่ะ หรือปลาเดียวนะ กัด กัดแล้ว อยู่ด้วย ไม่รู้ว่า ลูกคอกหรือปลาเดียวนะครับแต่ว่ามันอยู่ไกลฝูงเหมือนกันน่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดินลงมาเอามา ยังไงดีอะปล่อยไปนะตัวเนี้ยเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจนะก็ตีออกจากหางฝูงเหมือนกันนะครับ ดูดิ ลองถ่ายรูปมาหน่อยเดี๋ยวจะปล่อย
1 2 3
โอเคครับเดี๋ยวปล่อยนะครับเพราะว่ามัน ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าลูกคอกมันอยู่กลางๆนะกลางๆระหว่างเนี้ยแต่ว่าที่ผมโดนอ่ะมันเลยมาประมาณเมตร2 เมตรนะครับ ดูดิแต่ว่ามันก็ผอมๆนะปลดปล่อยเลยนะครับไม่ยางแคะนะ จะไม่คีบคิปเปอร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยว ปากมันจะฉีกนะครับ เดิมครับยามเช้านะครับตัวแรกนะครับ เมนยางแคะครับค่อยๆลากช้าๆนะครับโดนเลย ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าปลาเหลี่ยวลูกคอก ก็ปล่อยไปก่อนช่างมัน นี่ครับ เม่นยางแคะครับประเดิมหมายแรกเลยครับก็ขับรถเข้ามาแล้วมันตันหมดนะครับก็ หาตีตามช่องว่างนะครับตรงไหน พอหยอดได้ก็ต้องลองหยอดดูนะครับคือถ้ามีตัวเนี่ย กัดแน่นอนครับ เม่นยางแคะครับผม ของมันตั้งลองครับผมสุดยอด ไม่มีอะไรครับแค่ตีข้ามต้นไม้เฉย ไล่กัด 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 ปลาอยู่ฝั่งนี้ ขอปลาขึ้นก่อนแล้วกัน <laughs> ปลามันอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ เป็นไงล่ะ นี่มานี่เลย วิธีเยอะที่ถูกต้องนี่ครับวิธีเยอะครับ มันต้องทำแบบนี้ ตรงนั้นปล่อยไว้ที่หลังเดี๋ยวปลดเหยื่อออกเอานะครับ ตกง่ายนะครับ ที่ตกแบบได้ตัวนะครับ <laughs> ดูก็ผมลองไปผมกะยังไงมันต้องมีตัวเพราะว่าแอ่งน้ำมันลึกแต่ว่าการตีแบบนี้ก็มันจะพันเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกติครับแต่ว่ามัน ยังไงอะ อยากตีอะ ก็ได้ตัวครับเนี่ย วัดกันหนึ่งกระดอนข้ามมาฝั่งนะครับ ไม่ยางแคะนะครับเห็นมันวิ่งตามมากัดไล่กัดเลย นะครับเหยื่อตัวน้อยๆนะครับดีนะปลามกระเด็นฝั่งนี้ก็เลยเกี่ยวเอาง่ายหน่อย <laughs> เป็นแต้มครับนี่ครับ ใช้แดดเดียวผมกับปลาคลองธรรมชาติโอเคครับผม ลำบากหน่อยแต่ว่าได้ตัวครับผมสุดยอด